สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วครับ น้ำท่วมทุ่งนานะครับ ปีนี้น้ำมาเยอะนะครับ หลายพื้นที่ก็โดดน้ำท่วมกันเยอะนะครับ ทุ่งนาที่หว่านข้าวกันไปแล้ว ข้าวก็จมน้ำนะครับ ข้าว สิบ วัน ยี่สิบ วัน อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ผมเห็นในเฟซนะครับ ของผมที่บ้านผมก็ท่วมเหมือนกันนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็มากู้น้ำกันอยู่ ตอนนั้นเครื่องสูบน้ำอยู่ทางนู้น สูบมาได้ประมาณสามคืนแล้วครับ ก็เริ่มลดลงแล้วครับ สูบแบบประคองประคอง ไม่ได้ไม่ได้เร่งสูบออกนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะออกหรือเปล่า มันจะมีน้ำทางอื่นเข้ามาอีก มาเพิ่มเติมเสริมเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนกันว่าถนนมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ จากที่มันท่วมนะครับ ก็น่าจะได้ผลนะครับ เดี๋ยวเราจะกำลังเดินไปดูว่าไอ้ช่องน้ำที่เราอุดไว้เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างอ้อย ฮะ
อันนี้มันมีน้ำอุ๋ยๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันรั่วหรือเปล่า
มันมีหลายไม่หวยว่าพ่อเนี่ยท่อมันอยู่ตรงเนี้ย
แต่ว่ามันรั่วสิพ่อ
ไม่ได้อุดนอกกันเลย
ฮะ
ไม่ได้อุดเลย
อ้าววันนั้นพ่อบอกพ่ออุดแล้วไง
อีเนี่ยมีรูนี่เนี่ยโน่นนอกใน
ไม่รูนี้พ่ออุดแล้วนะ
ฮะ
วันนั้นก็ลงไปแล้วป่ะ
อุดตนี่
เออ ลงไปนี่นี่หว่า เอาเอาอีหวด หัวติด ทางโคตรลำบาก ไปสิพี่ไป เร็วสิ อ๋อ ตอนไปไม่ได้ ติดครับ
เกาะต้นยูคาไป
ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนคันนานะครับ ซ้ายมือก็เป็นเหมืองนะครับ เหมืองก็คือคลองที่เขาส่งน้ำมาใช้นะครับ ใช้ทางการเกษตร จะไปดูว่า น้ำมันรั่วหรือเปล่า พอดีว่ามันจะต้อง ยุบลงเร็วกว่านี้หน่อย แต่มัน ดูนิ่งๆ ช้า ช้า ยุบลงช้า ต้องมุดไปนะ อุ๊ย เสื้อเกี่ยว
ได้เลย
ของห้องเนี่ย มีรถทั้งมากกันเดียวเนี่ย
เอาอย่างนี้แหละไป
เนี่ยไงเนี่ยน้ำไหลเข้าอ่ะ นี่คือช่องน้ำใช่ไหมพ่อ เนี่ย
ไปดูดิ เจอจุดที่มีปัญหาแล้ว
นี่ไงจุดเกิดเหตุ
ไหนอะ
นี่ไงน้ำไหลเข้าอยู่
โหเอ้ย วิทย์น้ำทั้งคืน เออว่ะ
ถ้าไม่เดินมาแล้วจะรู้
อืม เอาอย่าบังนะ นี่โหน้ำไหลเข้าตรงนี้ นี่แล้วก็วิทย์อยู่ตรงนู้นเนี่ย ตอนนี้กำลัง อุดอยู่นะครับ
ไปเอากระสอบ
ไปเอากระสอบทราย
กระสอบทรายมา
เพราะทางไปพังพาแล้วกันเผื่อได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะ
อ่าไป
ไปเดี๋ยวเรา ไปถอย ถอยสิมืนอีกไอ้นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอากระสอบทรายมาครับ คือเราต้องเดินย้อนออกไป เอ้าไอ้ห่ามึงถอยออกไปสิดูมันไม่ถอย เอาถอยเดินไป มาอ้อย มาพี่รอรับอยู่ตรงนี้ โยนโยนกระสอบทรายก่อนเออ หนูจะให้กระสอบทรายเปียกป่ะเปียกป่ะ
มันเปียกทุกลูกอ่ะ
เปียกใช่ป่ะ เหรอ อย่าให้เลอะได้ป่ะเดี๋ยวพี่จะขึ้นบ่าเลย โอเค เดี๋ยวทางนู้นจะเดินยากมากเลย ไอ้เหี้ยมดอีป่องกัดหืม มากับกระสุนกระสอบทราย
ไป ไป ไปสิ ไป
พักก่อนครับ
มันมีถุงใหญ่อ่ะพ่อ นี่แหละ ให้มันอยู่เหอะ
แต่คนก็หงายท้อง
เอาพ่อ
ไม่ต้องปลุกแล้วมั้งรูเนี่ย
โอ้
เอาเลยพ่อไม่ต้องมา
ออกไปเลย
ฮะ
ออกไปเลย
เหนื่อยอยู่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวมันพังอีก อืมน้ำหยุดแล้ว
หยุดไหมอ้อย
หยุด
กดต่ำๆเลย หยุดแล้วนะ
อืม
วันนี้แก้ไขตรงนี้น้ำหยุดไหลแล้วนะครับ อ้อยอ้อยระวังพังอ้อยพอแล้วล่ะ อ้อยอ้อยถอยพ่อดินมา เออเริ่มนิ่งแล้วว่ะเริ่มจะมันนิ่งนิ่งแล้ว
เอาอันนั้นไปอุดมาเตรียมไว้
ไป
ตอนนี้รู้
เดี๋ยวเราจะเดินให้รอบนะครับ รอบนู้นอย่างเงี้ยครับ
เอาพวกมา พวกมาหนูถือให้ พ่อพวก
เชื่อไหม
ฮะ
เชื่อไหม หายปีนตั้งฟ้าเลย
มีรูเหรอตรงนี้
ไม่รู้สุดไม่โต เอาตัว
กล้องอาจจะสายๆหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องจับ กิ่งไม้อย่างเงี้ย
ไม่ออกถ้าดึงขาได้ก็หยุดเลี้ยงเลย
ได้ปะวะ
ตรงต้นไม้ของพ่อตรงนี้ผ่านไปได้ใช่ไหม
ฮะ
เอาตรงต้นไม้อะ เลอะเลย
ไปได้ไหมเนาะ ไปได้แล้วครับ คนลุยทางครับ ตรงนี้คันแข็งแรงเพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่อะนะ
ไปโอ้โห
โหไปได้ป่าวะ แน่นเลย เดี๋ยวถอยเอาก่อน เพราะว่า บนต้นไม้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมี สัตว์ร้ายอะไรหรือเปล่านะครับ จะเช็คกัน น้ำในเหมืองก็ยัง ไหลแรงอยู่นะครับ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ เห็นกรมอุตุบอกว่าประมาณวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด จะมีพายุเข้าอยู่นะครับ จะมีฝนตกหนัก ถึงหนักมาก ไปครับ ไปต่อ
ไม่จับแล้ว
อ๋อ
นี่หงายไปไม่มีอะไรจับแต่ตีนตั้งเลย
เขาพ่อเคยมาแล้ว
เปียกหมดตัวเลย
<laughs> ตีนชี้ฟ้าเลย
ชี้สิ
ไปพ่อ
อะไรที่บอกแล้วนะ
อ๋ออย่าให้มันตกไปในน้ำมาก เดี๋ยวมันไปทำให้
น้ำไม่ไหลอ่ะ
เอ่อ ขวางทางน้ำ
ฝั่งนี้มั้ง
ทำไปเลยพ่อ
ฮะ
เออไปเลย
อ๋อ นี่เส้นทางหลังนะครับทางข้างหลังที่เราเดินมานะครับ
ไปแล้ว
ก็
ก็เลาะไหนว่าไหนไหนก็มาแล้ว
ป่าราบครับ
ฟันแล้วนู่น
อืม อีกหน่อยเดี๋ยวจะถึงมุมแล้ว ตอนนี้มาอีกครั้งก็สบายแล้ว
อ้อยขอน้ำกินหน่อย
นิ้วเท้ามาก็ตอนนั้นใช่ไหม
จ้า
หางฟังแมว
เต่าขี้กันยังวะป่านเนี้ย ไปเดินเลยเฮ้ย ไปสิ เอา ไปดูเร็วเข้า ไปเร็ว ไม่ต้องรอไปก่อนอืม โอ้โหน้ำเนี่ย โอ้โหจับไม่ได้เลยเว้ย อุ๊ย นั่น มันไม่มี ไปจับหางได้ไหมเนี่ย ดึงขึ้นไหม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อันนี้ลูกทงเทงวะเนี่ยอ้อย
ไม่ใช่ตำลึง
อ๋อ
เงาะ
ฮะ
เงาะเงาะป่า
กินได้กัน
ลูกจะแดงๆเวลาแก่
ไม่ใช่ทงก็มันคล้ายๆทงเทงไหมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ พี่ก็เคยกินนะเนี่ยไอ้ลูกเนี้ย พูดถึงเรื่องกินไปมองหน้า เนี่ยครับลูกอันเนี้ย อุ้ยหล่นไปแล้ว เปลี่ยนใหม่ลูกนี้ แต่เรารอให้มันแดงๆก่อน ตอนนี้เรากำลังเดินสำรวจ ช่องน้ำนะครับว่ามันรั่วเข้าไปในนาหรือเปล่านะครับในช่วงที่เราสูบน้ำนะครับ ถ้าเราเจอเราก็จะอุดมันครับ ไม่ให้มันรั่วเข้าไปในนาครับเพราะฝั่งซ้ายนี่เป็นเหมืองครับน้ำไหลแรง เนี่ยอันนี้เต่าชอบกินเอา ตอนเนี้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอาไปเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยปล่อยไว้อย่างนั้นแหละเฮ้ยมันจะได้นี่คุมคุมคุมคันไว้ ตอนนี้เรา จะถึง ทางที่จะดีนะแต่ไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่าล่ะ ทางข้างหน้า ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เคยมีปัญหา เฮ้ย อะไรวะ ปลาครับ ปลากระโดด
ยำมาก
ไป ไปไปโดด ไปก่อน ไปก่อนเถอะ อ่ะไปไปนะ มาเร็ว ไปมา งงอีก สองรูอันนี้รูหนึ่งตรงนี้รูหนึ่ง เมื่อกี้เดิน มาเจอแมวครับ แมวมาเดินหากินแถวในนาครับ มันก็จะเป็นพวกแมวป่านะครับเพราะว่ามันแถวนี้มันไม่มีบ้านคนเท่าไหร่ หากินจับหนูจับนกอะไรกิน ตามธรรมชาติของมัน ไปไหนละเมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งขึ้นต้นไม้ไปนะ เพราะว่ามันกลัวไปกลัวหมา เดี๋ยวส่องดูสินู่นนู่นครับ นู่นนะเห็นไหมครับนู่นอยู่บนนู่นเลยครับ นะกล้องผมมันซูมไม่ได้
โอ้
นั่นนะฮะขึ้นไปสูงเลยครับเก่งมาก
สูงมากเลย
เมียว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  ไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไรเดี๋ยวลงมาลูกนะจะลงได้หรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไปซะสูงเลย ลงมาได้ไหมลูกมาเมียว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 โหสูงมากเลยนะครับเนี่ย สองสามสี่ห้าเมตรเกือบหกเมตรนะครับที่เขาขึ้นไปนะครับนั่นน่ะ เมียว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 ไม่ทำอะไรลูกลงมานะค่อยๆลงแล้วลูกนะ เดี๋ยวเขาก็ลงมาเขาเขากลัวคนอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาอยู่แบบสันโดษ แถวนี้นะครับ
ไฟ
อ๋อแล้วมันกระโดดลงไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้นี่นี่ ร้อนไงโดดลงไปฮะ
ไปแล้วเนี่ยมันจะตามมา พ่อให้พ่อ
เจอรอยรั่วแล้วมั้งครับ ผู้นำเรียกหาพวกแล้วครับผู้นำ
ให้หนูตาม
ไป
ไปเถอะ
ค่ะ
หนูตามไปเนี่ยก็จะถึงแล้วไปเถอะพ่อ
มา
ตอนนี้เราพบอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับที่รั่ว
อ่า ดินจ้ะ อืม
ตอนนี้เราก็จะเดินมาบรรจบครบ ตรงมุมนาดังด้านนี้แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นทางก็จะดีหน่อย ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปในวันนี้นะครับ ภารกิจอุดน้ำที่รั่วในนาผืนนี้นะครับในนาอันนี้นะครับ ก็เสร็จได้ในระดับหนึ่งนะครับถามว่าสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์ครับเดี๋ยวผมจะต้องเอากระสอบทรายมากองไว้ให้น้องมาอุดให้อีกทีนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะแยกไก่ไปตรงนี้นะครับไปข้ามไปไปไปเร็วๆไปไปกลับบ้านไปทางนี้ไป ไปโอเคอย่าไปเจอที่บ้าน เพราะว่าผมเอามอเตอร์ไซค์มาครับจอดอยู่ทางด้านนู้นครับ ให้ไปไปทางนี้เพราะว่ามันจะถึงบ้านก่อน